สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ Carnatomy ช่วงโสภิรัชญาพามู คุณผู้ชมเคยสงสัยไหมคะ ว่าเวลาขับรถผ่านสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ทำไมต้องบีบแตร ความเชื่อนี้แท้จริงแล้วส่งผลดีจริงหรือไม่ หรือเป็นการเรียกวิญญาณสัมภเวสีกันแน่โสภิรัชญาพามูค่ะ
วิญญาณสัมภเวสีกันแน่
ความเชื่อในเรื่องของการเดินทางเมื่อขับรถผ่านสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้บีบแตรเพื่อถือเป็นการแสดงความเคารพต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์นั้นเกิดจากในสมัยก่อนถนนไม่ได้สว่างไสวเหมือนเช่นปัจจุบันผู้ใช้รถส่วนใหญ่ที่ต้องเดินทางในยามค่ำคืนเป็นประจำก็จะทราบดีว่าบนเส้นทางที่ขับผ่านอยู่นั้นมีจุดใดบ้างที่มักเกิดอุบัติเหตุ และเมื่อมีผู้เสียชีวิตบ่อยครั้งเข้าจึงทำให้บริเวณนั้นกลายเป็นแหล่งรวมวิญญาณสัมภเวสีต่างๆที่ยังไปไหนไม่ได้แทน ศาล ชุดไทยของเซ่นไหว้หรือรูปปั้นต่างๆจากผู้คนที่พบเจอเรื่องราวแปลกๆก็ตามมาตั้งวางณจุดเกิดเหตุในที่สุด ดังนั้นผู้ใช้รถที่ทราบจึงใช้วิธีบีบแตรรถเพื่อเป็นสัญญาณเตือนให้รถคันอื่นที่วิ่งตามหรือสวนทางมานั้นรู้และระวังเส้นทางดังกล่าวให้ดี แต่นานวันความปรารถนาดีนี้กลับกลายเป็นความเข้าใจผิดว่าเป็นการทำเพื่อเคารพสิ่งเหล่านี้แทน การบีบแตรให้สถานที่เหล่านี้ถือเป็นนัยยะการเรียกดวงวิญญาณอีกแบบหนึ่งซึ่งคล้ายกับการเคาะจานหรือการเล่นผีถ้วยแก้วไปโดยปริยาย ซึ่งเป็นการเรียกด้วยความตั้งใจ ดังนั้นเมื่อถูกเรียกขึ้นรถมาแล้วเชื่อว่าวิญญาณเหล่านี้ต้องการขอส่วนบุญเมื่อถึงคราวเคราะห์หามยามตกจึงเป็นจังหวะที่ทำให้สิ่งเหล่านี้กระทำความติดขัดเกิดอุปสรรคในการดำเนินชีวิตหรือสิ่งไม่ดีต่างๆไปจนถึงการเกิดอุบัติเหตุทุกรูปแบบที่จะสามารถทำได้เพื่อบีบให้ผู้ที่ถูกตามต้องหาทางออกหรือขอที่พึ่งทางใจคือการทำบุญ เมื่อทำบุญแล้ววิญญาณที่ติดตามตัวมาก็จะได้รับส่วนบุญนั้นไปด้วยตามที่ตั้งใจทันที ดังนั้นอย่าบีบแตรให้ศาลหรือสิ่งสักการะที่ไม่ทราบที่มาเด็ดขาด อย่างไรก็ตาม การบีบแตรให้ศาลเพื่อแสดงความเคารพต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ควรเจาะจงเฉพาะศาลใหญ่ที่มีผู้คนเคารพศรัทธาเป็นปกติ ก็จะทำให้เกิดความเป็นสิริมงคลแก่ตัวเอง แล้วคุณผู้ชมล่ะคะ เคยบีบแตรให้ศาลแบบไหน ลองไปนึกดูนะคะ และนี่ก็คือทั้งหมดของโสภิรัชญาพามูใน EP นี้ หวังว่าคุณผู้ชมคงจะชอบ และติดตามเรื่องราวมูมูไปกับโสภิรัชญาพามูได้ใหม่ ทุกวันอังคาร1ทุ่มทาง Facebook และ YouTube Auto Info คุณผู้ชมอย่าลืมไปกดไลค์และแชร์คลิปนี้ให้กับคนที่มีความเชื่อแบบเดียวกับคุณ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ